สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เจอผมเซลออฟอีกแล้วนะครับ เนต้าติวานนท์ปทุมธานีครับนะฮะวันนี้นะครับเซลออฟเนี่ยมาพร้อมทั้ง NETA นะครับตัว Minor Change นะครับก็คือ วี สอง นะครับหรือ NETA วี สอง นะครับกับ NETA วี หนึ่ง นะครับ NETA V นะครับเราเรียกแบบแบ่งแยกเลยก็คือ วี หนึ่ง วี สอง แล้วกันนะครับนะฮะคลิปที่แล้วนะครับผมทำในเรื่องของตัวอ่ารีวิวบ้างนะครับไปบางส่วนสำหรับตัวเจ้า NETA วี สอง รุ่น Light นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดแคมเปญนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถไฟฟ้าในราคาประหยัดนะครับณวันนี้นะครับอย่างที่หลายๆท่านทราบอยู่แล้วครับว่า NETA วี หนึ่ง นั้นนะครับราคาวันนี้นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคาจะเท่ากับตัว NETA วี สอง รุ่น Light เลยนะครับแต่ NETA วี หนึ่ง นะครับก็คือจะมีแคมเปญโปรโมชั่นส่วนลดให้ ห้าหมื่น บาทนะครับเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะแต่ถ้าสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะนำส่วนลดมาเป็นเงินส่วนลดช่วยในเรื่องของตัวเงินดาวนะครับวันนี้นะครับเซลออฟมาในแคมเปญไหนนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับนะครับก่อนอื่นนะครับกดไลค์กดชับกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่อง Off NETA นะครับ Channel นะแต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวเซลออฟจะพาดูรอบๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ว ดาว เจ็ดพันเก้าร้อย นั้นผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะครับไปชมครับ แหมนะครับเมื่อกี้นี้ เซลล์ก็ได้เกริ่นบอกไปบ้างแล้วนะครับว่าโปรโมชั่นดีๆวันนี้นะครับนอกเหนือจากส่วนลดในเรื่องของตัวราคาแล้วนะครับคุณผู้ชมเองนะครับยังสามารถเลือกที่จะรับส่วนลดเป็นส่วนลดเงินดาวได้นะครับโดยโปรโมชั่นนะครับดาววันนี้นะครับสำหรับเจ้า NETA วี หนึ่ง นะครับหรือ V แรกของเรานะครับดาวเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าผ่อนดาวเท่านี้ ผ่อนได้เริ่มต้นที่ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาท หรือ ห้าสิบห้า บาทนะครับทางธนาคารเขาจะปัดเศษนิดนึงนะครับก็คือ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท แปดสิบสี่ งวดสำหรับแคมเปญดาว เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนี่เลยสำหรับใครที่อยากได้รถไฟฟ้าคันหนึ่งไปใช้งานขับในเมืองขับทางไกลหรือแม้แต่กระทั่งเอาไปขับ หารายได้เสริมนี่นะครับ วี หนึ่ง ชาร์จหนึ่งครั้งขับได้ไกลถึง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเรียกได้ว่าคุ้มสุดๆนะครับ ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับ รถคันนี้ออกแบบมาให้มีครบครันทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัย กล้องเตือนถอยหลัง เซ็นเซอร์ถอยหลัง จิปาถะมากมายนะครับ ที่มาในสเปคของเจ้า NETA V แรกของเรานะครับ เรียกได้ว่าคนที่ใช้อยู่แล้วจะเกิดความประทับใจสำหรับ การขับขี่รถไฟฟ้าคันแรก NETA ในราคาที่ ไม่แพงมาก ไม่แพงมากนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ไซส์ที่ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่านี้นะครับ อดใจรอนิดนึงครับ NETA X เรากำลังเดินทางมาหาคุณลูกค้าแล้วครับ แล้ววันที่สิบเอ็ด อ่า วันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมเดือนหน้านี้นะครับ เราจะมี NETA X เอามาโชว์ให้คุณผู้ชมได้สัมผัสตัวจริงกันที่โชว์รูมของเราด้วยที่ NETA ติวานนท์ปทุมธานีนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยว วนดูนะครับ รอบรถกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า NETA V แรกนะครับ ทั้งสีขาวเองแล้วก็สี Midnight Grey นี่นะครับ Midnight Grey ก็คือสีเทาเป็นสียอดนิยมอีกหนึ่งสีนะครับ ที่คุณคุณลูกค้าบอกว่าเฮ้ยตัวจริงมันสวยอ่ะอยู่พอท้องถนนบนท้องถนนนั้น เวลาเจอแสงแดดจะจัด ยิ่งอุณหภูมิบ้านเราตอนนี้นะ ยิ่งร้อนๆนะ บอกว่าสะท้อนแสงสวยมากนะครับ ใครที่กำลังลังเลหรือตัดสินใจอยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ โปรโมชั่นดาวน์ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท หรือเลือกรับส่วนลดในราคารถเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณคุณผู้ชม มันยังมีแคมเปญสำหรับพนักงานข้าราชการและรัฐวิสาหกิจด้วย ก็คือดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเช่นกันครับสำหรับโปรดาวศูนย์บาทข้าราชการและรัฐวิสาหกิจนะครับ ท่านไหนอยากรู้ว่าบริษัทหรือหน่วยงานที่เราทำเป็นในเครือของรัฐวิสาหกิจไหม กำลังสงสัยอยู่เป็นหรือไม่เป็นนะครับ โทรมาสอบถามที่เซลออฟได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ เบอร์นี้นะครับ โทรได้ แอดไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไปชมตัวรถกันอีกรอบหนึ่งไปครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมนะครับหลังจากดูความสวยความเท่ความหล่อของเจ้า NETA V แรกไปแล้วนะครับก็วันนี้นะครับขออนุญาตท้ายคลิปมาพูดถึงในเรื่องของการรับประกันของตัวรถไฟฟ้าของเรานิดนึงนะครับนะฮะรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ NETA V นะครับรับประกันในเรื่องของตัวแบตเตอรี่และมอเตอร์ให้ยาวนานถึง แปด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับรับประกันในเรื่องของตัวระบบตัวรถให้ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับคือเรียกได้ว่านอกเหนือจากจะราคาไม่แพงแล้วนะครับในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้นะครับเรายังมีการคุ้มครองให้มาตรฐานปกติเลยเรียกว่าคุ้มครอง cover ให้แบบยาวนานนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถไฟฟ้าสักคันหนึ่งนอกเหนือจากโปรโมชั่นที่น่าสนใจ ราคาที่ไม่แพงกับไซส์รถที่ต้องใช้คำว่าไม่เล็กจนเกินไป และก็ไม่ใหญ่จนเทอะทะเกินไปนะครับใช้ทำงานใช้วิ่งหาเงิน อย่ารอเลยครับ NETA วี หนึ่ง ก่อนที่รถจะหมดไป White Storm สีขาวมีพร้อมส่งมอบ Midnight Grey มีพร้อมส่งมอบ อย่ารอเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรถหมดจะอดใช้นะครับ จัดครับผม